นี่คือตลาดนัดบางกรวยบรรยากาศตลาดบางกรวยนะครับตอนเย็น คึกคักบรรยากาศคึกคักนะครับ ผมก็ได้ของที่ต้องการแล้วคือ ของตรงนี้ ไม่บอกว่าเป็นอะไร ต่อไป ผมทำการ บันทึกวิดีโอจนถึงกรุงเทพเลย จากบางกรวย ขับมือเดียว จับไมค์ เราจะจับระยะทาง จากตลาดเลย จนถึงบ้านผม ว่า ทั้งหมดกี่กิโลนะครับ ขับมาเรื่อยๆในซอยถนนบางกรวยไทรน้อย จากตลาดถึงบ้านปากซอย รถก็การจราจร ก็คล่องตัวพอสมควร ไปสิ แซงไปเลย แซงไปเลยลูกแค่ แซงไปเลยลูกเพี้ย ตอนนี้ก็ถึงมาได้ประมาณครึ่งทางของถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ จากหน้าปากซอยถึงตลาด ระยะทางประมาณ500 เมตร ผ่านร้านมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า ยามาฮ่าซูซูกิ นี่คือการไฟฟ้าบางกรวย ใหญ่มากใหญ่ ใหญ่มาก โรงไฟฟ้าบางกรวยนะครับ ใหญ่มาก ตอนนี้กำลังก่อสร้างอะไรไม่รู้โรงไฟฟ้าเนี่ย ดูครับใหญ่มาก ลูกผู้การอัตสินเขาอยู่ ที่นี่ อนาคตรุ่งแน่นอนครับไฟฟ้า ไม่มีเจ๊ง ไม่มีเจ๊งแน่นอน มีแต่รุ่ง ไฟฟ้าฝ่ายแห่งประเทศไทย ตอนนี้เกือบถึงปากซอยแล้วนะครับก็กินระยะทางมาประมาณ1กิโล นะครับ ระยะทางมา1กิโล การจราจรก็คล่องตัวพอสมควร ผ่านบริษัท ยามาบิชิ อิเล็กทริก ยามาบิชิอิเล็กทริก จากปากซอยถึงโรงเจ ระยะทางทั้งสิ้น1กิโล กับอีก350เมตร1กิโลกับอีก350เมตรนะครับ เราย้อนศรนะฮะนี่เราย้อนศรอยู่ ซ่ามากขับมือเดียวด้วยย้อนศรด้วย ดูแล้ว รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกัน PCX ดำด้าน แต่คันนี้สีน้ำตาลครับคนขับหน้าด้าน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานพระราม7นะครับ สะพานพระราม7บรรยากาศ เหมือนฝนจะตก ข้างทางเป็นสนามจับยา สวยงามมาก สวยงามมากครับบอกสวยงามมากครับ สวยงามมากครับ มากครับ จริงๆครับสวยงามมากครับ ว้าว ตอนนี้เรากำลังลงสะพานพระราม7ลงขาลง ซ้ายนี่ไปไหนไม่รู้ แต่เราตรงไป ขณะนี้เราถึง ไหนก็ไม่รู้นะครับ น่าจะ กำลังจะมองธนาคารและสาขาอะไร ไม่มีธนาคารเลย ครับ ดูป้ายนะฮะป้าย ห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้น ห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้น สะพานนะครับ ผมก็ปฏิบัติตามกฎหน้าดูเลยนะฮะเขาห้ามขึ้น ห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานนะฮะ ผมไม่ขึ้นครับ นี่ไม่ได้ขึ้นนะฮะ ผมปฏิบัติการกฎอย่างเคร่งครัดไม่ได้ขึ้นสะพานครับ ไม่ได้ขึ้นจริงๆครับ ผมไม่ได้ขึ้นแต่ผมก็จะลงสะพานครับ ลงแล้วครับ ผมไม่ผิดแล้วฮะเขาห้ามขึ้น เขาไม่ได้ห้ามลง <laughs> ผมไม่ผิดจับผมก็ไม่กลัวพี่ห้ามขึ้นสะพานแต่ที่ผมลงนะ พี่จะไปดักขาขึ้นหาจับผมอะ จะดักขาลงผมก็ไม่ผิดนะ ที่ว่าห้ามขึ้นสะพานพี่มาจับผมขาลง ทำได้ไงพี่ ตอนนี้การจราจรเริ่มติดขัดนะฮะยากแก่การขับขี่มือเดียว ปัญหาเกิดแน่นอนครับผม ขอบอก เกิดแน่นอนครับผม ผมต้องทรงตัวอยู่ อย่างไร ในสถานเมื่อรถมันติดผมจะต้องทรงตัวให้ได้ ไม่ได้ก็ต้องได้ เพราะมือมีมือเดียว อีกมือถือกล้อง ปากก็ไม่ว่างภาค บรรยาย ให้ผู้ท่านผู้ชมได้ทราบสถานการณ์ ตอนนี้อยู่รัชดาภิเษก66รัชดาภิเษก66นะฮะ ตอนนี้กำลังขึ้นสะพาน ข้ามแยกประชานุกูล แยกประชานุกูล วิภาวดีบางซื่องามวงวานนะครับ แยกประชานุกูลนี่ คอนโดหรู โอ้โห อยากจะจองสักโหล โหลนึงไม่ใช่คอนโดนะครับ ไม้แขวนเสื้อครับ ตอนนี้ที่บ้านขาด ไม่มีปัญญาแล้วครับคอนโด ตอนนี้เราลงสะพานข้ามแยกไปครับคุณเรียบร้อยแล้วกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ถนน เขาเรียกอะไรรัชโยธิน เขาเรียก รัชโยธิน การจราจรคับคั่ง ของบางเขต เราใช้เวลาเดินทางมา6 กิโล จากตลาดนัดโรงเจมาถึงนี้6 กิโล มุ่งหน้าขึ้นสะพาน ไปสู่แยกรัชโยธินนะครับ ถ้าเบี่ยงซ้ายก็ลงวิภาวดีไปทาง ดอนเมืองบางเขน เอาไงดีเราตัดสินใจ ลงหรือตรงดีกว่า ลงหรือตรงดีกว่า ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมจะลงวิภาครับ ไปทาง ลงหรือตรงดีกว่า ตรงดีกว่า ตรงดีกว่าครับ ยอมรถติด เพราะเขาทุบสะพานเกษตรรถมันค่อนข้างติดตัดสินใจตรงก็ตรง